เร o เริ t มวิ n ูนิ e ค t งการเรา t นใจใอยาี o น e กี่วกเพราเราพองสนใจเรือพืชเพราะพืชมีความสำคัญต่อระบบนิเวศไมใช่ัตถุความไม